ข้อสิบสอง โซยอนชูจินแลพิมพ์ชื่อภาษาเกาหลี อ๋อไม่ใช่มีแลมีแลพิมพ์ภาษาเกาหลีบนเครื่อง โดยมีอัตราเร็วดังนี้โชยอนพิมพ์เท่าไหร่โชยอน แปดสิบคำ ซูจินจะพิมพ์ได้
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบเมื่อโซยอนพิมพ์ได้หนึ่งร้อยห้าสิบมีแลจะพิมพ์ได้ สองร้อยถามว่าซูจินพิมพ์ได้เก้าร้อย มีแลพิมพ์ได้เท่าไหร่ หาอัตราส่วนผมไม่ถูกโจทย์ประเภทนี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ดูนะครูข้ามมาไว้ตรงนี้นะเก้าร้อยเอาไว้ก่อนตัดศูนย์ได้ไหมเนี่ยตัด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 ได้ไหมได้เนาะอันนี้เอาสี่ตัดได้ไหมได้เนาะสี่ตัดเหลือ สองสี่ตัดเหลือ สามทำตรงนี้ให้เข้ากันทำเป็นสามสิบแล้วกัน
เก้าเก้าร้อยสิบ
สามสิบอันนี้คูณสองถูกไหมอันนี้คูณสิบห้าอันนี้คูณสิบห้าเป็นสี่สิบห้าอันนี้คูณสองอันนี้คูณสองเป็นสี่สิบอันนี้คูณเท่าไหร่ สี่สิบห้าคูณเท่าไหร่ได้เก้าร้อย ยี่สิบแสดงว่าอันนี้ก็ต้องคูณยี่สิบตอบ แปดร้อยคำจบ มันง่ายจังเลยเนาะ